ค่ะด้านนี้ขออนุญาตพูดเดิมๆไปเรื่อยๆเนาะหลายๆคนที่เพิ่งลงมาจาก ทางเข้านะคะยังไม่ทราบกิจกรรมของเราเรานี้ขออนุญาต test เสียงกองเชียร์หน่อยได้ไหม ยืนอยู่นะตรงนี้จะปรบมือจะส่งแจกลายเซ็นเมื่อเช้านี้ขอเสียงดังๆให้กับน้องทั้งสองคนด้วย น้องดาวและก็น้องเนยแถวเอ่ยยกมือ ชี้ไปหาเขาใช่ไหมคะพี่บอกให้เขายกมือเขาไม่ยกชี้หาเขาเลยนะคะครบถ้วนแล้วเข้าแถวนะคะ เข้าแถว หลังจากนั้นระหว่างการเดินเราจะหมุนวนเป็นทางเดียวนะคะพี่เข้าทางเดียวแล้วออกนะคะ เข้าทางห้ามเบียด ห้ามดัน ห้ามแทรก ห้ามแซงคิว โอเคไหม อ่าแล้วพี่หนึ่งชิ้นโอเคไหม หนึ่งท่านต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เตรียมเลยพี่พี่ออกจากถุงแล้วถือไว้ภาพไว้ในที่แขนที่บ่าได้เลย เป็นสินค้าเจ็ดเซียนไปด้วยหรือเปล่า อ่าสินค้าเจ็ดเซียนมีด้วยเลยต่อสำหรับพรุ่งนี้นะคะเราก็จะเริ่มโดยประมาณได้ สิบเอ็ดนาฬิกาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีการแข่งขันของ พี ซี เลยเจ๋งมากๆทำตามกติกา อยู่ตรงนี้แล้ว ถ้ากองเชียร์พร้อมส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้นักกีฬาหน่อยหนึ่งสองสาม ต้อนรับนักกีฬา
อะไรนะคะดู
นะคะ ปล่อย
ท้ายให้น้องๆเซ็นก่อนเลยนะคะ อ่ะมาอันนี้พี่เก็บ
ครั้งที่สี่แล้ว
โอ้ยเจอน้องแนนนี่พี่จอเก็บสถิติ
เจอเจอ เดี๋ยวจะให้จะเก็บสถิติให้เจอเจอทุกครั้งใหญ่ๆเลยอันนี้
เก็บสถิติ
V ใน L ขอบคุณมาก
หนูอยู่สีมาสรุป
สีมาใช่ป่ะ
ให้กำลังใจน้องได้นะคะ บอกชอบได้ นี่พี่ๆเขามาตั้งแต่เที่ยงสี่นะ เดินตามนะคะ เดินตามค่ะ เดินตามนะจ๊ะข้างหลังระวังแป๊บนึงนะคะ
ดึงให้ตึงๆนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวมันจะยับอะค่ะ
เห็นไหมถ้าเป็นไปได้หนูบอกแล้วว่าขอชิ้นเดียว
สวัสดีค่ะลูกเดี๋ยวรอพี่เนนมองก่อนรอพี่เนนมองก่อน
เรียกว่าเป็นเบอร์ที่ทำให้น้องๆ success นะคะ เป็นเบอร์ ภาพนิ่งก่อนนะ ภาพนิ่งก่อนนะคะ
พี่ยิ้มหน่อยพี่ไม่ต้องเครียดพี่สนุกสองนิ้วสองนิ้วอ่ะสองนิ้วอ่ะสองนิ้วอ่ะ
อ่าเก็บวิดีโอไว้ด้วยยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้